สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุขคนเด้อครับผมสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องทั่วโลกเด้อครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAO PHAILOM Official ครับ วันนี้บ่าวไผ่ล้อมสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดขนมหวานครับนั่นก็คือ ขนมหวาน ข้าวโพดนั่นเองขนมหวานข้าวโพดนะครับผม ไปเบิ่งไปชมวิธีการเฮ็ดขั้นตอนการเฮ็ดเลยครับพี่น้องเป็นวิธีการเฮ็ดง่ายๆครับ ครับนี่คือส่วนข้าวโพดดิบเด้อครับผมข้าวโพดสดนั่นเองไปซื้อเพิ่นมาครับจากนั้นเราก็ทำการเกี่ยมการ ปอกการหั่นก็ว่ากันไปนี่พี่น้องนี่หั่นลงไปไว้ครับ นี่ครับ ก็สิมีไอ้ ใบเตยหอม ข้าวโพด แล้วก็กะทิ น้ำตาลทรายครับผม น้ำตาลทรายขาวเด้อครับผมมาไปลอมใส่แบบนี้ครับ นี่คือสูตรของช่อง BAO PHAILOM Official เด้อครับผม แล้วแต่ผู้มักเนาะครับแล้วแต่ผู้สะดวกครับบางคนก็ใส่น้ำตาลทราย แดง แล้วแต่ผู้มักครับ บ่าวไผ่ล้อมสิใส่วิธีไอ้ นึ่งเอาเด้อครับ ในส่วนของข้าวโพดครับ หาลางคนเพิ่นบ่สะดวกเพิ่นก็สามารถใช้วิธีการต้มเอาก็ได้เด้อครับ ต้มก็สิสุกไวแน่ครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องเบิ่งคลิปเอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทำตามได้เด้อครับผม เฮ็ดเองกินเองถูกปากพร้อมครับแซ่บพร้อมครับพี่น้องเฮามักส่ำใดเฮาก็สามารถใส่ไปได้ครับ นี่ครับทำการนึ่งครับพี่น้องนึ่งใส่ซึ่งเด้อครับผม ผ้าขาวรองพื้นครับ ตามด้วยใบเตยหอมสิได้มีกลิ่นหอมครับพี่น้องรองพื้นนะครับจากนั้นเราก็นำข้าวโพดลงไปส่วนที่เราได้กะเกียมได้หั่นไว้เราก็นำลงไปเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดแบบง่ายๆครับพี่น้อง จากนั้นเราก็ทำการปิดฝาหม้อครับ นึ่งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับ คอยเปิดเบิ่งเช็คเบิ่งครับว่ามันสุกหรือยังสินะครับนี่เปิดออกมาหอมห่วยๆครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ นึ่งเอาเนี่ยผมว่าแซ่บครับพี่น้องแซ่บกว่าต้ม นี่ครับเราก็ทำการเคี่ยวกะทิน้ำตาลทรายใบเตยครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆเด้อครับผมส่ำที่เราพอใจส่ำที่เราต้องการส่ำที่เราอยากได้เปิดไฟกลางๆเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ อากาศนำน้ำตาลทรายลงไปครับน้ำตาลทรายขาวครับเทลงไป มักหวานก็ใส่หวานได้ครับใส่ไปหลายๆครับ แล้วแต่ผู้มักครับ สีสันพี่น้อง ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับนี่น้ำตาลปี๊บ สีส้มๆครับเป็นน้ำตาลส้มๆเด้อครับมาเป็นลำจะเลือกสีนี้ครับ แต่มันมีมันมีน้ำตาลไอ้น้ำตาลปี๊บที่เป็นไอ้น้ำตาลมะพร้าวน่ะก็มีเด้อครับ แล้วแต่ผู้มักครับนี่เขาก็เท ข้าวโพดลงไปในกะละมังที่ว่ามันสุกแล้วนะครับผมเราก็เทลงไปนะครับเราจะทำการ ผสมน้ำเชื่อมแล้วนะครับผมเพราะว่าน้ำเชื่อมเรา เคี่ยวได้แล้วนะครับนี่ครับเรียบร้อยครับนี่เคี่ยวน้ำน้ำน้ำเชื่อมได้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บครับพี่น้องสีสันครับน้ำเชื่อมครับ จากนั้นเราก็เทน้ำเชื่อมนี่ครับ ราดลงไปเลยนี่ครับผม ผู้ใดบ่มักไอ้เทราดก็สามารถตักแยกได้เด้อครับผม สามารถตักแยกออกใส่ถ้วยใส่ชามก็ว่ากันไปแล้วแต่ผู้สิกินได้อครับ นี่ครับแต่ว่า ผมสิเฮ็ดวิธีนี้ครับ สิใส่วิธีเอาน้ำเชื่อมนี่ ผสมลงเลยครับ นี่ครับ เพราะว่าจะได้กินกันหลายคนพร้อมจังซี่นะครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินเองครับพี่น้อง เป็นวิธีการเฮ็ดกัน ทำง่ายๆครับผม ขนมหวานข้าวโพดหรือว่าหวานข้าวโพดนั่นเองครับ แล้วแต่สิเอิ้นเด้อครับผมภาษาบ้านๆเราก็เอิ้น หวานข้าวโพดจังซี่นะครับ ขนมหวานข้าวโพด ข้าวโพดเชื่อมแล้วแต่ผู้สิเอิ้นครับนี่ครับง่ายๆครับพี่น้อง สีสันจะได้ครับพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟเลยครับพี่น้อง รสชาติสิออก หวาน หอมมัน อร่อยพี่น้องแซ่บหลายเด้อครับ ผู้ใดบ่มักความหวานก็บ่ต้องใส่หลายก็ได้เด้อครับเพราะว่าในข้าวโพดเพิ่นก็มี ความหวานของเพิ่นอยู่แล้วจังซี้นะครับ สามารถ ทำตามใจชอบเราครับน้ำตาลก็บ่ต้องเชื่อมหลายครับบ่ต้องใส่หลายครับ เพีย BAO PHAILOM สิมักประมาณเฮ็ดประมาณนี้แหละครับ มักใส่เครื่องประมาณนี้แหละครับหาลางคนก็เพิ่นก็สรรหาไอ้ ไอ้พวก ลอดช่องอะไรอย่างงี้เพิ่นเอามาผสมกันก็ก็สามารถใส่ได้ครับแล้วแต่ผู้มักครับพี่น้องสามารถเอามาใส่ได้เด้อครับผม ลอดช่องมะพร้าวจังซี่นะครับ ลูกชิดอย่างนี้ใส่ได้เบิดครับ นี่ตักใส่ถ้วยพี่น้องจะได้สีสัน ใส่ได้ปะครับ อืมแต่สิมีกลิ่นใบเตยหอมๆพี่น้อง แซ่บๆนัวๆครับ หอมหวานมันอร่อยนั่นเองครับผม เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบง่ายๆเด้อครับพี่น้องโอเคเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ ช่อง BAO PHAILOM Official ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผม เพื่อสิได้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง ขนมหวานข้าวโพดนั่นเองโอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม